แม่ไก่ออกไข่วันละ สามสี่ ฟอง จะวางแผนฟักไข่ยังไงให้เป็นระบบ มีมือใหม่หลายๆท่านนะครับที่มีความสนใจอยากจะลองใช้เครื่องฟักไข่ดูนะครับ แต่ว่ายังไม่มีระบบในการจัดการเลยนะครับ วิธีการก็คือหลังจากที่แม่ไก่ออกไข่มานะครับ วันหนึ่งเนี่ยประมาณ สามสี่ ฟองครับ ก็นำไข่เข้าฟักเลยครับ พรุ่งนี้ออกไข่มาอีก สามสี่ ฟอง ก็นำไข่เข้าฟักอีกครับ นี่คือวิธีที่มือใหม่ทำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแผนในการฟักไข่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้ระบบของการจัดการของเรายากมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่องไข่นะครับ เพราะว่าในระหว่างที่เราฟักไข่เนี่ยเราจะมีการส่องไข่เพื่อเช็คดูเชื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแผนในการจัดการเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เวลาที่ไก่เกิดนะครับ อาจจะมีบางฟองนะครับที่เราไม่ได้ส่องเชื้อนะครับ อาจจะเน่าเสียได้ระหว่างการฟักไข่นะครับ ซึ่งก็จะเกิดเชื้อโรคขึ้นภายในเครื่องฟักไข่ และสิ่งที่ตามมาก็คือจะทำให้อัตราเกิดของไข่ในตู้ฟักไข่ของเราเนี่ยลดลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแผนในการฟักไข่อย่างเป็นระบบนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับ นั่นก็คือเราจะสามารถระบุวันที่ส่องไข่ได้ชัดเจนนะครับ และก็จะระบุวันที่ไก่เกิดได้ชัดเจน เวลาที่ไก่ของเราเกิดเนี่ยก็จะเกิดเป็นชุดนะครับ ถ้าเกิดว่าไก่เกิดเป็นชุดแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราจัดการเรื่องของการเลี้ยงการดูแลง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารสถานที่เลี้ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าไก่เขาเกิดพร้อมกันเนี่ยอายุเขาก็จะเท่ากันนะครับ และก็เวลาที่เขาโตเนี่ยเขาก็จะมีขนาดตัวที่ใกล้เคียงกันครับ ก็จะลดปัญหาเรื่องของการที่ไก่ตัวใหญ่เนี่ยรังแกไก่ตัวเล็กนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อดีของการฟักไข่ให้เป็นระบบนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีแม่ไก่ออกไข่แค่วันละ สามสี่ ฟองเนี่ย เราจะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ ให้มีการวางแผนการฟักไข่ให้เป็นระบบ ที่ทำให้เราเนี่ยดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเราจะทำการฟักไข่เดือนละสามรอบนะครับ ซึ่งจะอ้างอิงจากวันที่นะครับ นั่นก็คือทุกๆวันที่สิบ ทุกๆวันที่ยี่สิบ และก็ทุกๆสิ้นเดือนนะครับ คือเดือนนึงเนี่ยเราจะฟักไข่สามรุ่นนะครับ ซึ่งวิธีการจัดการครับ นั่นก็คือเราจะเก็บไข่ของเราเนี่ยรวบรวมไว้ในตู้เย็นก่อนนะครับ ซึ่งทุกๆสิบวันเนี่ยเราก็จะนำไข่ของเราออกมาฟักนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือก่อนที่เราจะนำไข่ออกมาฟักเนี่ย เราควรจะนำไข่ออกมาจากตู้เย็นอย่างน้อยประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ไข่ของเราเนี่ยมีการปรับสภาพกับอุณหภูมิภายนอกนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้นะครับ ในทุกๆสิบวันเนี่ยเราก็จะมีไก่เกิดอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าตัวนะครับ เดือนนึงเนี่ยจะเกิดสามรอบใช่ไหมครับ รวมๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีลูกไก่อยู่ที่ประมาณเดือนละหนึ่งร้อยตัวนะครับ อาจจะบวกลบนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในนะครับ ถ้าเกิดว่าเราฟักและเกิดในตู้เดียวกันเนี่ย ระบบการจัดการข้างในตู้ฟักไข่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งสองถาดบนเนี่ยก็คือจะเป็นถาดไข่ที่กำลังฟักอยู่นะครับ ก็คือยังไม่ถึงระยะของการเกิดครับ เราจะวางไว้ชั้นบนนะครับ ลักษณะประมาณนี้ครับ ส่วนไข่ที่เกิดเนี่ยเราจะวางไว้ชั้นล่างสุดนะครับ เหตุผลเพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ขนของลูกไก่นะครับ หรือว่าขี้ไก่เนี่ยหล่นลงไปใส่ด้านล่างนะครับ อ่านี่ครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม อันนี้คือชั้นล่างสุดนะครับ และถ้าให้ดีนะครับ เพื่อให้การจัดการง่ายนะครับ ที่พื้นของเครื่องฟักไข่เนี่ย เราอาจจะใช้เป็นกระดาษนะครับ หรือหาวัสดุอะไรก็ได้นะครับ มารองไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ขี้ไก่หรือว่ามูลของไก่เนี่ยเลอะในตู้ฟักไข่นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่ลูกไก่ของเราเกิดแล้วนะครับ สิ่งที่ควรคำนึงถึงต่อไปนะครับ นั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของความสะอาดภายในตู้ฟักไข่นะครับ เครื่องฟักไข่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ไก่ของเราเกิดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีเชื้อโรคสะสมภายในตู้ฟักไข่เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยทำลายไข่ใบอื่นนะครับ และก็จะส่งผลกระทบทำให้อัตราเกิดของไข่ในรุ่นต่อไปเนี่ยลดลงนะครับ สิ่งที่ควรทำนะครับ นั่นก็คือหลังจากที่ลูกไก่ของเราเกิดแล้วนะครับ เราควรจะนำเครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยไปล้างทำความสะอาดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องฟักไข่ที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ วิธีการทำความสะอาดเนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะใช้แค่น้ำยาล้างจานนะครับ ล้างให้ทั่วบริเวณของเครื่องฟักไข่นะครับ เพื่อให้ขนไก่นะครับ หรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในตู้ฟักไข่ของเราเนี่ยออกไปนะครับ ในระหว่างที่เรานำเครื่องฟักไข่ของเราไปล้างทำความสะอาดนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะมีความกังวลว่าแล้วไข่สองถาดที่เหลือในตู้ฟักไข่เราจะทำยังไงนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ เราก็อาจจะแค่ใช้ผ้านะครับคลุมไว้เพื่อรักษาอุณหภูมินะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงจากธรรมชาตินะครับ เวลาที่แม่ไก่เขาโดดรังไปหาอาหารเนี่ย บางครั้งอาจจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงเลยนะครับ กว่าที่เขาจะกลับมาครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเรานำเครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยไปล้างทำความสะอาดนะครับ อาจจะใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำเครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยมาฟักต่อนะครับ ซึ่งก็จะไม่มีผลต่อไข่สองถาดที่เหลือนั่นเองนะครับ ในส่วนของการทำความสะอาดของเครื่องฟักไข่ที่เป็นลักษณะของเป็นตู้ไม้นะครับ แต่มาฟังเองนะครับครั้งหนึ่งเราก็เคยใช้ตู้ฟักไข่ที่เป็นไม้นะครับ วิธีการทำความสะอาดเนี่ยก็จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากกว่าการใช้เครื่องฟักไข่ที่เป็นพลาสติกนะครับ เพราะว่าตู้ฟักไข่ที่เป็นไม้เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้น้ำล้างโดยตรงได้นะครับ เพราะว่าไม้ที่ทำเครื่องฟักไข่เนี่ยอาจจะมีการผุพังได้นะครับ ซึ่งวิธีการที่แนะนำส่วนใหญ่เลยนะครับในการทำความสะอาดเนี่ยก็คือเราจะใช้ด่างทับทิมผสมกับฟอร์มาลีนนะครับเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นภายในตู้ฟักไข่นะครับ เพื่อที่จะเกิดแก๊สพิษและแก๊สพิษตรงนี้เนี่ยก็จะไปทำลายเชื้อโรคภายในตู้ฟักไข่นะครับ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือแก๊สพิษเนี่ยเขาจะไม่รู้นะครับว่าอันไหนเป็นเชื้อโรคอันไหนเป็นคนนะครับ ถ้าเกิดว่าในบ้านของเราเนี่ยมีการเลี้ยงสัตว์นะครับ หรือว่ามีเด็กหรือว่ามีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายกับท่านได้นะครับ โดยสรุปก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้เคมีในการล้างเครื่องฟักไข่นะครับ เราก็ควรจะใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจะไม่เกิดความอันตรายต่อผู้ใช้งานและก็บุคคลในครอบครัวเรานะครับ โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะรู้แล้วนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเรามีแม่ไก่ที่ออกไข่ประมาณ สามสี่ ฟองต่อวันนะครับ เราจะจัดการยังไงนะครับ ให้การฟักไข่ของเราเนี่ยเป็นระบบ และก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเลี้ยงไก่อยู่นะครับ แต่ว่ายังมีแม่ไก่ที่ออกไข่ไม่เยอะนะครับ หวังว่าจะนำข้อมูลนี้ไปปรับใช้ในฟาร์มของเพื่อนได้นะครับ